คุณท็อป ถามคำถามอีกนะครับผม คนที่ใช้ รถ Ford Ranger สามจุดสอง เนี่ยนะครับกับ สองจุดสอง เนี่ยทั้งเกียร์ธรรมดาเราแยกนะเกียร์ธรรมดาเพราะ สองจุดสอง มันมีเกียร์ธรรมดาด้วย สามจุดสอง เกียร์ออโต้ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยอายุมันก็พอสมควรแล้วบางคนบอกไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในการใช้งาน ผมอยากจะรู้ว่ารถพวกนี้เมื่อผ่านแสนโล สองแสนโล สามแสนโลแล้วเนี่ยนะครับควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เช่นต้องเชื่อม torque ไหมบางคนบอก torque เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นะครับก็ยังขับได้ดีอยู่นะครับปัญหาอะไรต่างๆก็ไม่มีแต่ก็เคยมีค้นพบ นะครับตามเคสอย่างที่คุณท็อปทำคลิปมาก่อนหน้านั้นก็มีบางคนก็ torque ขาดก็มีนะครับอันนี้ถามว่า สามจุดสอง เนี่ยนะครับถ้าจะบำรุงเชิงป้องกันวันนี้เสียยังไม่เสียเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเอาแบบว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหานะครับควรจะเก็บอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ว่ากันไปครับ
สวัสดีครับบก.เรามาตอบคำถามกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเครื่อง ฟอร์ดเครื่อง สองจุดสอง และ สามจุดสอง ที่ว่าเราจะทำเชิงป้องกันใดๆบ้าง ส่วนมากที่ผมแนะนำลูกค้าเลยก็จะมีอันดับหนึ่งเลยนะครับ จะมีในส่วนของเชื่อม torque เพราะว่า Ford Ford เนี่ย torque converter ของ Ford สองจุดสอง และ สามจุดสอง เนี่ยจะเป็นลูก torque กลมๆนะครับ ที่ใช้แรงดันน้ำมันเกียร์ขับเคลื่อน แล้วก็จะมี plate ล็อกอยู่ แต่ทีเนี้ยจากโรงงานมามันจะเป็นแค่หมุดเฉยๆ ย้ำย้ำหมุดมา และตรงเนี้ยที่ว่ามีปัญหาการเรื่อง torque ขาด torque ขาด จริงๆ มันไม่ใช่ว่า torque ขาด หมุดมันหลุดแผ่นเพจมันได้หลุดออกจาก torque แต่นี้มันสร้างความเสียหายได้สูงมาก และอีกอย่างหนึ่ง torque torque ของ สองจุดสอง สามจุดสอง นี่ราคาสูงมากนะครับ ไม่เหมือน สองจุดศูนย์ นะ สองจุดสอง สามจุดสอง torque ลูกนึงนี่ ห้าหมื่น ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ตอนนี้น่าจะ ห้าหมื่น กว่า ผมก็จำไม่ได้ละ นะครับ torque ราคาสูงมาก เป็นไม่ได้เชื่อมเชื่อมได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้ผมก็ใช้วิธีเชื่อมเลเซอร์ เชื่อมเลเซอร์นี่คือเราสามารถทำให้เป็นผิวเดียวกัน แล้วก็การซึมลึกแค่ สี่ มิล เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลัวความร้อนจะทะลุเข้าไปในลูก torque นะครับ เราสามารถเชื่อมให้มันเป๊ะเลยเป็นเนื้อเดียวกันได้เลย อันนี้เรื่องเชื่อม torque นะครับ ผ่านไปละ ต่อมาเรื่อง cooler อี จี อาร์ นี่ผมมีตัวอย่างให้ดูเพราะมันไม่หนักนะฮะ เนี่ย cooler อี จี อาร์ cooler อี จี อาร์ ตัวนี้มีหน้าที่ก็คือเอาไอเสียส่วนเกินกลับย้อนกลับมานะครับ ผ่านจาก header นะวิ่งเข้าตรงนี้ ย้อนกลับเข้ามา แล้วก็วนเข้าไปในท่อ ไอ ดี นะครับ ทีนี้ มันก็ดีอะดีกับโลกนะครับ แต่ถ้านานนานไปนานไปมันไม่ดียังไง ก็เพราะว่าไอเสียเข้าส่วนนี้นะครับที่เป็นหลอด ที่เป็นหลอดตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ และ น้ำยาหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นอะที่ว่าใช้ทั้งดูแลเครื่องยนต์ดูแลเกียร์ทุกอย่างเนี่ยแล้วก็มาระบายความร้อนให้กับไอเสียด้วย ก็คือต้องมาผ่านตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าข้างในเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นหลอดหลอดด้านในเนี่ย แต่พอนานเข้านานเข้าเนี่ย coolant ที่ลูกค้าบางทีไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มันหมดอายุมันเสื่อมกลายเป็นกัดกร่อนยิ่งคนที่คนที่ใส่น้ำเปล่ายิ่งไปกันใหญ่เลย หรือไปใส่ coolant ปลอม coolant ห่วยๆเนี่ย นั่นหนักเลยก็คือกลายเป็นว่า ระบบน้ำรั่วใน cooler อี จี อาร์ อันเนี้ยเครื่องพังผมบอกเลยผมผมเจอเจอเยอะมาก แล้วแต่ละคันนี่น้องแสนหรือแสนกว่านะครับ พูดได้เลยนะฮะ อันนี้กรณีที่เครื่องพังลูกสูบเบรกเอาง่ายๆคือขับไประดับดับคาเท้าอ่ะเอางี้ดีกว่า อันนั้นพังเสียหายหนักมาก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ให้ถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ remap ยกเลิก อี จี อาร์ ไป ตรงนี้ทำได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวพัง ถ้าคุณเจอช่างที่ดีนะครับ แล้วก็รู้จริงนะครับ คือไม่ใช่คำว่ารู้รู้จริงดีกว่า ผมเอาเป็นว่าทำแล้วทำได้แล้วเข้าใจในระบบนะครับ เพราะเราจะต้องอุดไอเสียตรงนี้ เพื่อไม่ให้มีไอเสียที่ว่าย้อนกลับมาตรงนี้ละ เราก็ตัดปัญหาแล้วถอดตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ remap ใช้คอม remap เข้าปิดระบบซะ ตรงนี้ตัดปัญหาได้เลย แล้วยังทำให้เกียร์เปลี่ยน smooth กว่าเดิมด้วยนะครับ นี่ผมยืนยัน เนี่ยผมทำทำกันทุกวันนะครับ แทบจะทุกวันเลยอย่างนี้ดีกว่า อ่ะตัดไปต่อไปนะครับ หลังจาก cooler อี จี อาร์ เราก็จะมาเจอเรื่องของท่อรั่วไอดี นี่ สองจุดสอง ปัญหาท่อรั่วไอดีของเดิมเป็นพลาสติกนะครับ มันจะมีประกบกลางอยู่ตรงนี้ ทีนี้มันชอบแตก แต่ตรงเนี้ยถึงมันแตกนะมันรั่วก็ยังขับได้ตามปกตินะฮะ แต่นี่ถ้าเป็นงานอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ มันก็เบาด้วยนะครับเนี่ย นี่เบามาก นี่ตัดปัญหาได้เลยและใช้ O-ring เดิมได้เลยนะครับ จบแน่นอน อันนี้คือแก้ปัญหาเรื่องท่อท่อร่วมไอดีแตกนะฮะ คือท่อร่วมไอดีแตกเนี่ยน้ำมันรั่วซึมเนี่ยยังขับได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของออยเกียร์นะครับ ในในส่วนของเกียร์ออโต้เนี่ยเราจะมีออยเกียร์ ออยเกียร์อยู่ไหนเนี่ย โอเค อันนี้เป็นอันนี้เป็นออยเกียร์ของ สิบ อาร์ นะครับ อันนี้มันสะอาดพอดี อันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนออกนะฮะ นี่ของ สิบ อาร์ นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าออยเกียร์เนี่ยก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับ ก็คือว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยจะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าตรงนี้วิ่งเข้าไปข้างในเข้ามาวนในระบบนี้ แล้วก็ทะลุออกมาจากตรงนี้ โดยที่มีน้ำเข้ามาแลกเปลี่ยนความร้อน ของน้ำมันเกียร์ออกไปห้องใครห้องมันตรงนี้นะครับ แต่ว่านานเข้านานเข้าหรือว่าอย่างไรผมไม่ทราบนะฮะมันมีปัญหาเรื่องออยเกียร์แตกก็คือทะลุหากันด้านใน ก็หลายๆคันก็จะใช้วิธีเปลี่ยนออยเกียร์ เดิมออกนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นออยเกียร์แยกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะฮะแต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกที่ว่าจะติดตั้งออยเกียร์แยกเพราะว่าออยเกียร์แยกแท้ราคาก็สูงเนาะแล้วก็ต้องใส่วาล์วไว้พาร์ท ขั้นตอนมีหลายอย่าง ถ้ายังไม่สะดวกนะครับ พี่เปลี่ยนเป็นออยเกียร์แท้แท้แท้ของโรงงานเลยนะ ลูกหนึ่งสี่พันกว่าบาท อันนี้ Ford สองจุดสอง และสาม สามจุดสอง นะ ผมมีของในสต็อกเลยนะครับ อ่ะโอเค เรื่องออยเกียร์แตก ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันช่วยได้แน่นอน เพราะว่า ก็ท่านขับรถมาหลายๆปีก็ยังไม่เป็นไรถูกต้องไหมครับเพราะนั่นคือออยเกียร์แท้ อ่ะโอเคต่อมาก็จะไปเรื่องของ ซี เค พี และ ซี เอ็ม พี ผมลืมหยิบออกมา ซี เค พี ซี เอ็ม พี หนึ่งแสนกิโลนะครับเป็นไปได้เปลี่ยนเปลี่ยนนะฮะหรือจะยืดไปที่แสนห้าก็ได้เพราะ ซี เค พี ถ้ามันเสียขึ้นรถสไลด์นะครับ ขึ้นรถสไลด์แน่นอนแล้วก็ ซี เอ็ม พี ก็เช่นกันนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์คู่เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งคู่ดีกว่าแนะนำให้ใช้แท้ศูนย์นะครับอย่าไปแท้ออนไลน์เชื่อผมเถอะแท้ออนไลน์ใส่รถสไลด์มาร้านกันเยอะละผมก็เคยสั่งมาใส่ให้ลูกค้าสุดท้ายต้องเอารถสไลด์ไปรับมาแล้วก็มาสั่งของใหม่ใส่แทน เสียสองต่อผมไม่คุ้มเพราะฉะนั้นใช้แท้นะครับ ซี เค พี ซี เอ็ม พี เซนเซอร์พวกเนี้ยยืนยันว่าใช้แท้นะครับรถคันเกือบล้านหรือล้านกว่าเราซื้อได้เซนเซอร์ตรงนี้มันแค่ไม่กี่พัน ซี เค พี สองพัน กว่าบาท ซี เอ็ม พี พันกว่าบาท ใช้แท้นะครับ ต่อมาเรื่องของ coolant ณ ปัจจุบัน Ford มี coolant ก็คือออกมาใหม่เป็นตัว กระป๋องแกลลอนสีแดงนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศาตัวนี้ทนความร้อนได้ดีแล้วก็เป็นไปได้หลายๆท่านใช้ Ford สองจุดสอง มา สามจุดสอง ใช้มานานแล้วเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ซะ สบายใจกว่าครับเพราะว่ามันไม่กัดกร่อนอลูมิเนียมด้วยนะหนึ่งนะครับสองก็คือว่าทนความร้อนได้สูงกว่าเดิมทนได้ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศานะครับสามไม่เกิดสนิมในระบบ ซึ่งผมคิดว่ามันดีกว่าแน่นอนนะครับ ต่อมาก็คือท่อน้ำต่างๆใน Ford สองจุดสอง และ สามจุดสอง เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องท่อน้ำพอเราใช้ไปนานๆท่อน้ำบน สามจุดสอง จะไม่ค่อยเจอแต่จะเจอเรื่อง สองจุดสอง ท่อน้ำบนบวมท่อน้ำข้างเครื่องสีกับท่อแอร์ลองไปเปิดรถเปิดเปิดฝาโปรงรถดูนะครับแล้วก็ดูฝั่ง ถ้าหันหน้าเข้ารถอยู่ขวามือนะครับลองเอาไฟฉายส่องไปดูดูตรงท่อน้ำท่อข้างเครื่องเส้นใหญ่ๆว่ามันสีกับท่อแอร์ไหมสีกับท่อเส้นอื่นๆไหมเพราะว่านี่เราเจอประจำผมเปิดรถฟอร์ดเจอทุก ทุกวันเจอเจอแทบจะทุกคันที่มันจะมีรอยสูสีอยู่ถ้ายังไม่มีหรือสูสีนิดเดียวก็ให้จัดแจง หาอะไรรัดย้ายตำแหน่งมันนิดนึงไม่ให้มันสีกันนะครับเพราะท่อน้ำตัวนี้รั่ว เครื่องพัง เครื่องพังนะครับท่อน้ำรั่วความร้อนไม่ขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าเซ็นเซอร์ของอตัวน้ำเนี่ยตัวจับความร้อนเนี่ยมันอยู่ที่เสื้อวาล์วน้ำซึ่งเป็นพลาสติกนะครับมันไม่ได้สามารถนำพาความร้อนนะฮะมันเป็นพลาสติก เนี่ยผมให้ดูเลยนี่นี่คือเสื้อวาล์วน้ำ เนี่ยนะครับ เสื้อวาล์วน้ำ เสื้อวาล์วน้ำของ Ford สองจุดสอง และ สามจุดสอง จะเป็นพลาสติกแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ เอาง่ายๆเลยเอาแค่รั่วตรงเนี้ยผมว่าหลายๆคันคงจะเจอไปแล้วบ้างนะครับ คูลแลนต์รั่วออกตรงเนี้ย น้ำซึมไปเรื่อยๆไม่รู้ตัวนะครับ เมื่อรู้อีกทีน้ำหายหมดแล้วเครื่องพัง เพราะว่าเซ็นเซอร์ตรงเนี้ย มันจับได้แต่อากาศนะครับ มันทะลุเข้าไปเนี่ยมันจับได้แต่อากาศมันไม่เจอน้ำเดือดนะครับ มันไม่ได้เจอน้ำร้อน ความร้อนก็เลยไม่ขึ้นสูง ก็เหมือนกันท่อน้ำที่รั่วที่รั่วน้ำออกหมด ขับไปไม่รู้เลยเพราะความร้อนไม่ขึ้น ไม่ไม่ได้ร้อนมากแต่รู้สึกแอร์เริ่มไม่เย็น รู้ตัวอีกทีเครื่องดับนั่นคือจบเลยลูกสูบเบรก ลูกสูบเบรกคาเสื้อสูบ ลูกสูบจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ นี่ผม มีให้เห็นเลยนะครับ จะมีให้เห็นเลยลูกสูบเบรกคาเครื่องนี่หนักเลยนะครับ แหวนติดแหวนตาย กระบอกสูบพังหมดต้องตีปอกใหม่ นะครับ เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนนะครับ แล้วของแท้ก็ไม่ได้หาง่ายๆด้วยนะครับ เพราะ Ford ขายทั้งเครื่องนะฮะ การที่จะหาซื้อได้ ก็ต้องมีพรรคพวกอยู่ เอางี้ดีกว่า ต้องมีแหล่งที่ต้องมีแหล่งซื้อของนะครับ อย่าลืมนะ พวกนี้ถ้ายกเครื่อง Ford ใช้แท้นะครับ ผมใช้แต่ของแท้ มาต่อกันไป ปึ๊บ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 มาถึงเรื่อง เสื้อวาล์วน้ำเรียบร้อยเนาะแล้วก็ปั๊มน้ำด้วยนะครับ อย่าลืมดูปั๊มน้ำด้วยนะปั๊มน้ำนี่อยู่ฝั่งซ้ายคนนั่งนะฮะก็ลองส่องดูว่ามีคราบ coolant รั่วไหมนะฮะ ตรงซุ้มล้อนะครับ ท่ออินเตอร์โอเคท่ออินเตอร์นี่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  ท่ออินเตอร์ของ Ford สองจุดสอง นะครับ จะเป็นยางแบบนี้ หลายๆคนที่ว่าท่ออินเตอร์แตกไฟไฟรูปฟันเฟืองขึ้นรถวิ่งไม่ออก เนี่ยนะครับ มันจะออกมาอย่างนี้ มันชอบแตกแตกแถวนี้นะครับ มันชอบแตกแถวนี้ เวลาเราก็มาบีบออกมา แต่อันนี้อันนี้อันนี้มันยังไม่แตกนะ อันนี้คือลูกค้าเปลี่ยนออก เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปใช้อีกแบบหนึ่ง เพราะของเดิมให้ให้ดูอีกนิดนึง ของเดิมผ้าใบมีชั้นเดียว สังเกตเห็นไหมครับ มีชั้นเดียวนะ และถ้าเป็นของทดแทนเนี่ยของของไฮบริดคูลเลอร์เนี่ยโอ้ทำมาซะแบบขายขายทดแทนเลยเนี่ยเลยเนี่ย ขายถาวรนะครับ ผ้าใบมีเจ็ดชั้น หนาปึกไม่ต้องกลัวแตก ของไฮบริดไฮบริดคูลเลอร์นี่ทำมาแบบขายครั้งเดียวเลยไม่ต้องขายกันละนะฮะ คือเปลี่ยนครั้งเดียวจบ เนี่ยไฮบริดคูลเลอร์ท่ออินเตอร์ สองจุดสอง สามจุดสอง มีนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนซะ โอเค ต่อ เซนเซอร์ Airflow Map Sensor สองอย่างนี้ก็ควรจะดูแลนะครับ ถ้ารถเราใช้งานเกินระยะถึง หนึ่งแสนโลขึ้นไปแล้วนะครับ Map Sensor ด้วยนะ แล้วก็น้ำมันต่างๆ น้ำมันเครื่องผมแนะนำให้เปลี่ยนที่ หมื่น กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนที่ หมื่น กิโล น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์เปลี่ยนที่ สี่หมื่น กิโลนะครับ กรองเกียร์เป็นไม่ได้สักแสนหรือแสนสองก็เปลี่ยนนะครับ นี่เกียร์โต้ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยผมผมเกือบลืมเรื่องเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาเนี่ยเราจะมีเจอปัญหาเรื่องปั๊มคลัตช์ล่าง แตกรั่วซึมนะครับ ก็คือมีการ leak ในระบบรั่วในระบบ ก็ทำให้คลัตช์จมหลายคันหลายคันต้องขึ้นสไลด์มาที่ร้านนะฮะ ก็ต้องมายกเกียร์ลงเพื่อเปลี่ยนปั๊มคลัตช์เพราะว่าฟอร์ดเนี่ยมันทะลึ่งเอาปั๊มคลัตช์ไปไว้ในเกียร์ มันวุ่นวายลำบากช่างเหลือเกินนะฮะ แต่ถ้าเราอยากห่างไกลเรื่องปั๊มคลัตช์ล่างแตกของเกียร์ธรรมดา เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกเปลี่ยนทุกๆเอ่อเป็นไปได้นะครับ สี่หมื่น โลเปลี่ยนเลย เพราะน้ำมันเบรกถ้ามันเสื่อมมันจะชื้นนะครับ มันจะชื้นแล้วมันจะทำให้ ชุด ปั๊มคลัตช์เสียหาย เพราะว่า Ford เนี่ยน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ใช้กระป๋องเดียวกันนะฮะ เราใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้น สี่หมื่น โลเราเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ซะ ก็จะทำให้ใช้ยาวนาน เพราะว่าเกียร์ธรรมดาของ Ford ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ใครที่ขับ Ford เกียร์ธรรมดาคงจะทราบดีว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องเกียร์พังเลย แต่เจอปัญหาเดียวคือปั๊มคลัตช์ล่างจม ปั๊มปั๊มล่างรั่วนะฮะ เนี่ยคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ของ Ford สองจุดสอง และ สามจุดสอง คือเท่าเอาที่ผมนึกได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว งั้นเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด